นี่ดูสิ นี่คือห่าน นั่นไง ลูกมันเริ่มโตแล้ว ตอนนี้มันอยู่ริมน้ำล่ะ มองเห็นไหมเนี่ย ลงไปไม่ได้เนี่ย <laughs> มันไม่ได้ติดจี้นะจ๊ะ ลูกมันน่ารักมาก โอ้ อ่ะลองลองลอง ใจเย็นใจเย็น โอ้ สวยมากเลย ลูกมันจะโตแล้วเห็นไหม เจอกันใหม่ part หน้านะคะ นี่รอติดตามชมห่านใหม่นะ บ๊ายบาย